สวัสดีค่ะเพื่อนๆคลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำสุกี้แห้งทานกันนะคะเพื่อนพอดีผักบุ้งที่สวนยังพอมีนะคะผักบุ้งจีนนะคะแต่ว่าเริ่มไม่ค่อยสวยนะคะเริ่มเป็นเอ่อจุดๆนะคะ เครื่องปรุงก็มีเท่านี้นะคะเพื่อน วันนี้เราจะทำเป็นหมูสามชั้นแล้วก็ ปลาหมึกนะคะเพื่อนใส่แค่สองอย่างนี้นะคะน้ำซอสนะคะที่เราจะใช้วันนี้ก็คือเป็นซอสสำเร็จรูปนะคะสุกี้นี่นะคะซอสสุกี้นะคะหาซื้อได้ตามร้านเอเชียนะคะเอเชียช็อปนะคะ คนต่างแดนนะคะถ้าเกิดว่าอยู่เมืองไทยก็ตามตลาดทั่วไปนะคะโอเค นะคะเพื่อนเดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันพืชนะคะเพื่อนหนึ่งช้อนโต๊ะก็พอนะคะ ตามด้วย กระเทียมนะคะเพื่อนใครไม่มีกระเทียมผงก็ใส่กระเทียมสดบ้านเราเนี่ยแหละค่ะทุบธรรมดานะคะ แต่ของเราใช้กระเทียมผงนะคะเพื่อน จากนั้นก็ตามด้วยเนื้อสัตว์เลยนะคะเพื่อน หมู ใส่ลงไปเลยเพราะว่าของเราจะไม่รอให้กระเทียมเหลืองเพราะกระเทียมเรามันเป็นกระเทียมแห้งนะคะเพื่อน เนื้อหมูปลาหมึกใส่ลงไปพร้อมกันเลยนะคะ แล้วก็ปล่อยให้เขาสุกขึ้นมาสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันค่ะ ตอนนี้เนื้อสัตว์ก็สุกประมาณ แปดสิบ แล้วนะคะเพื่อนใส่แครอทลงเลยค่ะ จากนั้นใส่ไข่ลงไปเลยนะคะเพื่อน ใส่ไข่ลงเลย เราใส่ไข่สามฟองเลยนะคะเพื่อนทำทานเองเนาะ เราจะไม่ผัดให้เนื้อสัตว์สุกเกินไปนะคะเพื่อนเราจะปรุงตอนนี้เลยนะเราจะใส่ใส่ไข่ไปตอนนี้แล้วผัดให้ไข่ แห้งขึ้นมานิดนึงนะคะเพื่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาค่ะ เพื่อนแห้งประมาณนี้นะคะเราก็จะเริ่มใส่เส้นลงไปเลยนะคะเพื่อน ใส่วุ้นเส้นอย่าลืมตัดวุ้นเส้นก่อนนะคะเพื่อนวุ้นเส้นตัดก่อนนะคะจะได้เอ่อทานง่ายๆนะคะเวลาทานเมื่อกี้นี้เราลืม บอกไปนะคะ ตอนนี้ก็ผัดจนวุ้นเส้นสุกนะคะเพื่อน สัก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราก็ค่อยมาดูกันค่ะ ตอนนี้เรามาเริ่มปรุงกันเลยนะคะเพื่อน ผงปรุงรสนะคะ ใครไม่ชอบไม่ต้องใส่นะคะเพื่อน น้ำตาล น้ำตาลทราย เราใส่หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะเพื่อน ขอเพิ่มอีกครึ่งหนึ่งนะคะ อันนี้เพิ่มรสได้นะคะ น้ำตาลนะคะเพื่อน น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่เยอะเดี๋ยวเค็มเกินนะคะเพื่อน ซอสถั่วเหลืองนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ
你好。
ตอนนี้ก็ผัดไปจนกว่าจะแห้งขึ้นมาอีกรอบหนึ่งเลยนะคะเพื่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันค่ะ เพื่อนๆตอนนี้นะคะ เครื่องปรุงของเราก็เข้าเส้นดีแล้วนะ สังเกตได้จากน้ำที่แห้งลงไปนะคะ เพื่อนเราก็จะใส่ผักนะคะ ทุกอย่างลงไปเลยนะคะเพื่อนตอนใส่ผักนี้ก็เร่งไฟให้แรงหน่อยนึงนะคะ เดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันนะคะเพื่อน เพื่อนๆผักสุกประมาณนี้ใส่ซอสสุกี้เลยนะคะเพื่อน ซอสสุกี้นะ เราจะใส่แค่ ยังไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เพื่อนสักประมาณสองช้อนโต๊ะนะ เดี๋ยวรอดูก่อนถ้าเอาแค่พอสีสวยๆนะคะ เพื่อนเพราะเดี๋ยวเราก็ไปใส่ เอ่อมีน้ำจิ้มทานคู่กันเนาะ เราใส่แค่พอขึ้นสีสวยๆ อ่ะเดี๋ยวขอใส่อีกช้อนหนึ่งเนาะ สียังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อีกช้อนหนึ่งก็กำลังดี โอเคนะคะเพื่อนเนี่ยเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปตักใส่จานกันเลยค่ะ เพื่อนๆ ตอนนี้สุกี้แห้งเสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ จัดใส่จานเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนนี่นะคะ หน้าตาน่ารับประทานไหมคะหมึกเด้งๆนะคะ ไม่มีแห้งไม่มีหดนะคะเพื่อนเทคนิคที่เราทำพาเพื่อนๆผัดในวันนี้นะคะ รับรองได้ว่าหมึกของเพื่อนๆเนื้อหมูนะคะ เด้งดึงค่ะเพื่อนไม่มีการแข็งกระด้างนะคะ เห็นไหมคะนี่ค่ะ เนื้อหมูของเรา นี่นะคะ เนื้อเนื้อปลาหมึกก็เช่นกันนะคะ เพื่อนนุ่มละมุนลิ้นนะคะ เพื่อนโอเคนะคะ คลิปนี้นะคะเราก็จะลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปของไอตัน Channel ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ